เฮ้ย วันนี้ได้ขึ้นครั้งเครื่องบินครั้งแรกนะเนี่ย ปิดประตูก่อนดีกว่า โอเค งั้นฉันขอดูกระดาษก่อนแล้วกัน เฮ้ย อะไรอ่ะ ข้าวสารจากกัปตันส้มตำซอยจุดิบที่บร้อยเฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ยตุ้ยเฮ้ย โยนกระดาษทิ้งสักทีเนี่ย โยนกระดาษทิ้งเลย โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮะ เรียกผิดอีกแล้วเหรอข้าวสารจากกับ <laughs> จากโลวิดิซอยจุส้มตำปลาลาไข่เค็มโอ้ยกุยนี่ไม่ใช่เอ้ย หาใหม่ก่อน โอ้ย โอเค หาจะเจอสักที เอ สี่ที่นั่งที่แรกเออโอเค โอเคนั่งตัวนี้แล้วกัน พี่เลยวะ ตึงตึงตึง ตึง ตุ้มตุ้มตุ้มเฮ้ย อะไรอ่ะ อย่าบอกว่าน้ำอะไรแตกนะ เฮ้ย ตืดตืดตืดโอ้ my god สวยแล้วไงวะ เฮ้ย ประตูเปิดอยู่เฮ้ย กัปตัน เอากัปตันไม่อยู่ เอากัปตันไปไหนกันแล้วปะ อย่าบอกว่ากัปตันลงไปจากชูชีพไปแล้วนะ โดดลงชูชีพไปแล้วอย่างนั้นเหรอเฮ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 อ้าย วิว วิว นี่อะไรเนี่ยเช้าแล้วเหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยว ฉันอยู่ที่ไหนฟะ เออ นี่มาตัวอะไรวะ เฮ้ยแล้วฉันอยู่ที่ไหนฟะ เราวะโอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันกระดาษเขาบอกว่า เดินไปที่จุดเป้าหมาย จุดหมายหรือนี่ โอ้ อย่าบอกนะว่าที่นี่นะ งั้นฉันต้องเตรียมอาวุธแล้ว เฮ้ย มีอาวุธได้ไงวะ งั้นฉันก็ โอเค ตัวอะไรวะ monster เจ้าหนู ถ้ายังอยากมีชีวิตก็รีบกลับไปซะ ฉันไม่กลัวพวกแกหรอก ไอ้ monster เข้ามาพร้อมกันเลยจะได้ประหยัดเวลา ให้ตายเถอะพวกเรารู้หมดเลย เฮ้ย ไอ้แกมาแน่ หมูหมูใครจะเป็นอะไรต่อไป เฮ้ย ปีศาจอะไรเนี่ยทำไมเราขยับตัวไม่ได้อ้า เอ้ย ตื่นได้เร็ว ฝันเหมือนจริงเลยฉันคิดว่าฉันตายแล้ว รั้วยังไม่เสร็จมาแอบหลับไม่ได้นะ นี่ก็บ่ายแก่ๆแล้วรีบตัดไม้ไปสร้างรั้วเร็วก่อนที่ฟ้าจะมืด ตามมา โอเคโอเคโอเค ต้นนี้เป็นไงบ้าง อะไรนะ ตัดไม้ไม่เป็นเหรองั้นฉันจะสอนเธอเองเอาขวานหินนี่ไป ขวานหินเลย ขวานเหล็กชัดๆแตะและกดค้างที่ลำต้นของต้นไม้เพื่อตัดจะใช้เวลานิดนึงอย่ายอมแพ้นะโอเคโอเค โอเคจะต้องตัดนี่ นี่ เก่งมากทำได้แล้วเรากลับเข้าหมู่บ้านกันเถอะ โอเคโอเคได้ได้ เออตามมา อะ หมู่บ้านมินิแลนด์ แห่งหนึ่ง ตามมาโอ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ย โอ้ my god อย่าบอกว่านี่นี่ฝันอย่าบอกว่านี่ฉันฝันเองหรือว่าเนี่ย เอ้ย ตามมา ฮะ หัวหน้าเผ่าโอ้ได้ไม้มาแล้วเหนื่อย เหนื่อยหน่อยนะ ไปที่กล่องเครื่องมือแล้วหาเชือกมามัดทำเป็นรั้วสิ โอเคได้ได้ ปืนหีบเก็บของที่ระบุ นี่มันเชือกอย่างนั้นหรือ โอเครู้ว่าตัวสร้างครับได้สำเร็จโอเคจะต้องวางแล้ว นี่เนี่ยเฮ้ยนี่มัน monster ไม่ได้บอกดีมากตอนนี้ monster พวกนั้นไม่มีทางมา มารังควานเราได้แล้ว ดูอย่างเจ้าตัวข้างหลังข้านี่สิมันข้ามรั้วมาไม่ได้โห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  รับเด วัฒพ monster มักจะปรากฏขึ้นในเวลากลางคืนเพื่อความปลอดภัยขอให้นอนหลับข้ามคืนโดยเร็วโอเคฉันต้องไปนอน ไปนอนแล้ว โอ้โหฉันจะไปนอนแล้วโอ้โห อย่าบอกว่าอย่าบอกว่ามันคือความฝันเป็นจริงนะ โอ้ my god มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย มีบันไดด้วย เปิดจะกดจะเปิดกล่องได้ไหมเปิดกล่องได้นี่อะไร เปิดเครื่องบินโอเค อย่าบอกว่าเรื่องที่เครื่องบินตกจะตกมาจริงๆหรือเปล่าโอเคจะต้องนอนละ จัดการพวกมันซะ ครับช่วยด้วย บันนี่ถูกจับไปโดยมังกรดำ คุยกับหัวหน้าเผ่าเฮ้ยเจ้าเลยเหรอเนี่ยฮะ หัวหน้าเผ่าโอ้ตื่นแล้วหรือเมื่อคืนเกิดเรื่องใหญ่แล้วบันนี่ถูก monster จับตัวไป ฮะเกิดอะไรขึ้น มังกรตัวใหญ่บุกรุกเข้ามาที่หมู่บ้านแล้วจับตัวบันนี่ไปโธ่ไม่น่าเลย โอ้ my god ข้าแกแล้วเจ้ากล้าพอที่จะช่วยบันนี่ให้กลับมาไหม ได้ฉันจะพยายามทำเต็มที่ หัวหน้าเผ่า ดีข้าได้ขอให้ช่างตีเหล็กช่วยเตรียมชุดเดินทางให้เจ้าแล้ว เตรียมอาวุธให้พร้อมก่อนไป ข้าจะรอเจ้าที่จุดวาร์ปนะ โอเค ฉันต้องไปคุยกับช่างตีเหล็กอีกรู้อย่างนั้นเหรอ นั่นคนนั้นหรือคนนั้นหรือเปล่าเออคน เออ ไม่ต้องห่วงฉันได้เรื่องทั้งหมดจากหัวหน้าแล้ว แล้วอาวุธล่ะไม่มีเวลาแล้วเอาเอาเอาอุปกรณ์เหล่านี้ไปก่อนละกันความกล้าหาญคืออาวุธที่ดีที่สุดของคุณ ได้รับอาวุธแล้ว ต้องกลับมาพร้อมบันดี้ด้วยนะเราเด็กผู้กล้าหาญได้ได้โอเค ไป โอเค โอ้ยนี่สินะหัวหน้า โปรดช่วยบันนี่กลับมาให้ได้นะได้ได้ครับ ที่อย่าบอกนะว่าที่วัดที่นี่แห่งเนี้ย จะต้องเข้าแล้ว ฉัน ไม่ เอ้ยที่ไหนเนี่ย อ๋ออย่าบอกว่าที่ป่านะ อันลำดับแรกคือฉันต้องตัดไม้สิเนี่ย ตัดไม้ตัดไม้ เออ เออ โอเคฉันต้องทุบก้อนหินเข้าไปนี่นี่ นี่ นี่ เย้ เอาล่ะตัดตรงนี้ เอาล่ะถึงเวลาที่ฉันจะทำแล้ว ก็คืออุปกรณ์แรกก็น่าจะเป็นอุปกรณ์นี้ มันต้องใช้วิสามันเลยหรือวะ นี่ หนึ่ง สองอยู่ไหนวะ ที่สองไม่เห็นเลย ใช่ นี่ไงได้แล้ว ได้มาห้าเลย เอาล่ะ เราต้องหาก้อนหินหนึ่งอันอ้อนไงก้อนหินเจอแล้ว ที่นี่มีสัตว์ดุด้วยอย่างนั้นหรือไงเนี่ยโอ้ my god เอาล่ะฉันต้องจัดการแนว เย่ กราบขวาน เพื่อที่เราจะทำต่อโอเค เอ้ย วู้เลยเนี่ยบะหมี่ ฉันว่าเก็บบะหมี่เก็บไว้กินดีเก็บไว้กินดีกว่า เอ้ย เอาล่ะ ตัดต้นไม้กันต่อ อ่า อย่า อย่า ได้มาแล้ว ครับให้หมดเลย ครับให้หมดเลยแล้วก็ฉันนะ ว้า เอาล่ะฉันต้องสร้างบ้านก่อนแล้ว บ้านบ้านก็จะสร้างอยู่ตรงนี้นะกันนะ โอ้ย รู้สึกว่าไม้ไม่พอหนึ่งสอง สี่เหลือห้าอันเอง เอาล่ะจะต้องตัดไม้เพิ่ม อีกสินะ นี่ได้ไหมดีแน่เออ ได้มาแล้ว มาประตู เออฉันก็จะมาทำเป็นประตูกัน เอาอันนี้ออกอ่าไป กันต่อเอ้ย โอเคบ้านเราก็จะเป็น บ้านโง่ๆธรรมดาบ้านหลังหนึ่ง ก่อนที่เราจะสร้างบ้านเราก็ต้องไป ไปหาก้อนหินเพิ่มมา นี่มันก้อนหินนี่โอเค เพื่อที่เราจะคราฟที่ขุดกัน เดี๋ยวนี้มีก้อนหินไหมฟะเนี่ยโอ้ my god มีก้อนหินไหมวะ เดี๋ยวไงเจอลูกสองเอาแล้วพอดีเลยมีพอดีเลย พอดีเลยที่ฉันอัพขวานมา เอาล่ะถึงเวลาที่ฉันก็จะ ทุบไอ้นี่ก็เจอแล้ว ได้ไปแล้วครับเลย เอาล่ะ สำหรับสำเร็จแล้ว เอาล่ะ การที่เราจะทำ ก่อนที่เราจะสร้างบ้านเนี่ยนะ แต่ว่าสร้างบ้านก่อนดีกว่า เราว่าสร้างบ้านก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวนี้มีต้นไม้เยอะมากเลย ตัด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 อืมตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ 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 แล้วก็ตัดต้นไม้อีก ตัดต้นไม้ แล้วก็ตัดต้นไม้ โอ้ย มองไม่เห็น โอเค ตัดแค่นี้ก่อนแล้วกันเรา เฮ้ย ได้ลูกอะไรมาด้วย เพลิล่าเหรอ เฮ้ย นี่มันคืออะไรวะ ขอข้อมูล พื้นที่เติบโตนะเฮ้ย เกสรป่ามันประกาศ โอ้ไม่กอดพระเจ้าแม่เจ้า ฉันไม่มีอาวุธพร้อมแล้ว ฉันต้องคราฟอาวุธสิเฮ้ยอาวุธดิดีดีดีครับอาวุธแล้ว ไอ้หมาป่าป้าไอ้แกนี่มันต้องเจออาวุธซอยจุมา ไอ้ไอ้นี่ไอ้หมาจอก ไอ้จิ้งจอกกัดฉันไอ้จิ้งจอกโอ้ยจิ้งจอก ฉันทำอะไรฉันจะทำฉันทำอะไรให้แกฮะไอ้เจ้าจิ้งจอกไอ้ กินเนื้อย่างอ่ะ ฮะเนื้อตูตูโอเค นึกว่าเนื้อเนื้ออะไรนะ ไม่ผมพูด โอเค ถึงเวลาที่เราจะลุยในถ้ำกันต่อเลย เอ้ยไอ้ผีเด็กไอ้ผีเด็กอย่างนั้นเลยนี่นี่นี่อาวุธพร้อมแล้วนี่เน่ กลายเป็นนี่มันลูกอะไรมันเทศ โอ้ยอร่อย นี่ขุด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  ขุดกันเลย เฮ้ยต่อไปเนี่ยนะเราจะคราฟที่โต๊ะคราฟกันด้วยนะ เอาล่ะมาดูกันที่คราฟก็จะทำไงวะ โอ้ต้องใช้แบตอันเลย โอ้ ไม่ต้องคราฟไม่ต้องเสียเวลาเลยเราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเลย คราฟไปได้เลยเราเนี่ยโอ้ดีไงได้หนึ่งงานมาละ นี่ไงช่างครับ ครับโค เออเออสวยละ อีตัวนี้มันก็มาจะมาใช่ไหม ซอยจู้ไหมซอยจู้ไหมหมา อย่าให้ฉันเห็นเกนะไม่งั้นเกตายแน่ ต่อไปเนี่ยนะ ขุดหินเพิ่มกันดีกว่า แล้วว่าจะขุดหินเพิ่ม ไปสร้างต่อดีกว่า นี่เลย ทุบไป ทุบเข้าไป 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 ทุบเข้าไปทุบเข้าไป เอาล่ะฉันก็เอ้ย เอ้ยอย่าอย่าอย่า มันจะกัดไอ้แกมาแล้ว ไอ้หมาด็อกนี่หมาหมา หมา อืมคิดว่าจะสู้หรือไอ้หมาแก อืมโคตรอร่อยเอ้ยบะหมี่กินบะหมี่เข้าไป ลงเข้าไปหน่อยครับ นี่แล้ว วางไว้ไหนดี ไม่มีโต๊ะด้วยอ่ะโอเคตั้งตรงนี้ไปกันแล้วกัน เออ เอาล่ะเราว่ามาสร้างบ้านกันต่อดีกว่า สร้างบ้านกันดีกว่านี่เน่นี่เน่นี่เน่ นี่โอ้ย นี่เน่นี่เน่ โอ้ยไปหาหินเพิ่ม นี่ นี่เน่ นี่ นี่เน่ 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 นี่เน่นี่เน่ เอาล่ะ ได้ลูกเชอรี่มา ณ ปัดนี้เนี่ยเราต้องสร้างที่จุดเซฟเอาไว้ด้วยแล้วกันนะ อู้ได้มาเยอะมากเลยนะก้อนหินเนี่ย นี่เนี่ย อุ้ยตอนนี้ตอนเย็นแล้วด้วยสิ เย็นมากเลยนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้ my god เออ เอาล่ะ ทุบต่อทุบก้อนหิน แล้วก็หินอีกแล้วก็หิน ก็หิน เอาเราได้ก้อนหินมาแล้วเราก็สร้างบ้านกันเราไม่รู้ว่าจะเอาคำประมาณไหนกันนะ เอาต้นไม้นี่ ทุบทิ้งมามามา ทุบทิ้งสตีต้นไม้ไหนต้นไม้ไหน เคลียร์เคลียร์อันแรกก็คืออันลำดับแรกก็คือเราก็จะเคลียร์กันเคลียร์เคลียร์โอเค ได้มาแล้วแล้วก็สร้างสร้าง โอเคได้มาแล้วอืม เก็บเก็บเก็บอืม บ้านเออ โอ้ยตกบ้าน โอ้ยจะตกเลยจะตกทีเดียวเลย กินลูกเชอรี่ก่อนดีกว่า อืม เดี๋ยวไอ้มองไม่ค่อยเห็นด้วยเราละโอ้ โอ้เราต้องไป ทุบต้นไม้ ทุบต้นนี้ต้นนี้เลย เราก็จะทุบต้นนี้เกินโอเค ไม้อยู่ไหนโอเคไม้อยู่ตรงนู้น ยัดก็ครับกันเลย ได้มาแล้วแปดลูก เอ้ย ไอ้ต้นไม้เนี่ยไอ้ต้นไม้นี่น่าทุบมากเลย น่าทุบต้นไม้นั่นเนี่ยเรา นี่ นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยอ๋ออีนี่ แล้วก็ เออ อืม นี่ นี่เนี่ย นี่ ไม้ไม่พอด้วยสิเราเนี่ย อืมเราก็จะสร้างเสาไม้เสาหินกัน นี่นี่นี่โอ้ นี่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 เออ ต้นไม้นี่ ต้นไม้นี่ก็จริงยังบ้ามาก ยังไงก็ยังบ้ามากที่สุดแหละ เยอะตัดตัดตัดเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเลย เคลียร์ให้หมดไม่เหลือซากแม้แต่นิดเดียว อู้ได้ลูกอะไรเนี่ยลูกสน กินลูกสนเลยแล้วกันเรา อร่อย เอองั้นเราก็เก็บไว้เผื่อเผื่อปลูกต้นไม้ เอาล่ะตอนนี้ก็ค่ำคืนแล้วนั่นมันไม้นี่ เอาล่ะก่อนที่ผมจะจากลาก่อนที่ผมจะไปเดินไม่ได้จากลานะก่อนที่ผมจะไปเดินทางผจญภัยต่อนะเราก็ต้อง ให้ดาวโอเค ให้ดาว บัตรเร็ว โอเคงั้นก็ มีถ้ำด้วยอย่างเงี้ยอย่างงี้มีถ้ำด้วยเหรอเนี่ย ลูกนี้น่าสนใจดีดีโอ้ยทุบเลย แล้วว่าทุบเลยแล้วกันอืม มันคือเล่อะไรวะเนี่ยน้ำแข็งติดไฟเหรอ น้ำแข็งติดไฟเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง เอามาทำเป็นบล็อกน้ำแข็งได้เลยเหรือฟะเนี่ย โอ้ไม่เชียวเชี่ยนนะ ตอนนี้ monster ไม่เกิดใช่ไหม เอาล่ะเราว่าก็จะไปผจญภัยกันต่อดีกว่าเรา แล้วก็จะไปไปไป ไปผจญภัยกันเลยเถอะเอ้ย นี่มัน monster กินกินกินลูกเชอรี่ก่อน กินลูกเชอรี่แป๊บ ไงตัวนี้สินะ แกคิดบางอาจจะมาฆ่าฉันใช่ไหมไอ้ monster ฟังอืม อืมอืมอืม ตายไส้แก monster เกิดแล้วอย่างนั้นเหรอฟ้าอยากบอกว่ามันจะเกิดที่บ้านเรานะ รีบสร้างบ้านก่อนดีกว่าเราเราต้องรีบสร้างบ้านแล้ว monster monster เกนะเก ถ้า monster มันเกิดจริงนี่นะโอ้โหไม่ก็ อี monster นี่มานี่นะมา ซอยจุไงซอยจุมาเป็น ซอยจุ อืมอืม ไอ้ใส่ไอ้ตัวนี้ละอืมอืมนี่นี่เลยอืม เฮ้ยได้มาแล้วโอ้ใส่ชุดก่อนโอ้ฉันก็มีอยู่แล้วนี่หว่าโอเค เอาล่ะเราต้องทำที่ที่คราฟหีบแล้วแหละ ตอนนี้ไม่มีที่ใส่แล้วหีบหีบมันต้องทำไงบ้าง หีบมันต้องทำไงบ้างฟะ วางเตียงไว้ก่อน หีบทำไงฟะ ขอหีบหน่อยไม่มีหีบ แล้วว่าเราต้องตัดไม้ก่อนดีกว่าไหม แต่ไม่เผื่อๆมันอาจจะขึ้นเมนูก็มาก็ได้นะ นี่นะ นี่นี่ดีเป็นตัวอะไรฟะ เฮ้ยอ๋อนึกว่าตัวอะไร นี่มันคือต้นไม้ดอกมะพร้าวขาว น่าสนใจดีนี่หว่างั้นเราก็ ปลูกตั้งไว้ละกัน แล้วก็จะปลูกตั้งไว้ให้สวยงามอู้สวยงามมาก เราใช้พื้นมา โอ้ยดูสิ หนังเน่ามากเลย มันคราบหีเป็นไงบ้างฟะ คราบหียังไงไม่มี ไม่มีหีบครับแล้วเราเนี่ย โอ้ my god อืมมันไม่ขึ้นเมนูตรงนี้มางั้นเราสงสัยงั้นเราต้องทิ้งอีกละ ขอลาไปก่อนในชุดเกาะ แล้วไปก็ชุดก็ นี่แน่ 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 เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ นี่แน่ เออเรียบร้อยละ โอ้ย สร้างกองไฟสักหน่อยเราเนี่ยเราว่าเราคิดว่าจะสร้างกองไฟเนี่ย กองไฟไม่ต้องทำไงฟะ ใช้ก้อนหินแปดอัน โอ้ยบ้าตายก้อนหินแปดอัน เราว่านอนกันดีกว่า ฟิว ฟิวโอ้ยโอ้ my god จะตายมากเลย ทีนี้เราก็เอ้ยเอ้ยตัวอะไรฟะ ไอ้อีมาไอ้จิกจอกเราไม่ใช่ละไอ้ตัวผีใครแมงมุมเหรอ นี่มันค้างคาวค้างคาวค้างคาว โอ้ my god สัตว์ตายละกัน มันคราฟป้ายยังไงวะ ผมว่าจะคราฟป้ายสักหน่อย ว่าวันแรกแล้วเนี่ย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ mini World เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน ep สองก็จะมานะครับเย้ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายคุณผู้ชม เฮ้ย สวัสดีหมาจิ้งจอกฉันขอจับแกหน่อยได้ไหม เฮ้ยสวัสดีอีหมาอีหมาจิ้งจอกไหม ไอ้หมาจิ้งจอกโอ้มันเคยมันไปไหน มันไปไหนฟะ สวัสดีหมาจิ้งจอก ดีหมาจิ้งจอกตีได้ไหม ตี อืมอืมน่าใส่ไอ้แก่มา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  มา มา มาดู มาดูอืม อย่ายุ่งกับหมา ก็ ยอด โอ้พังเลยอุ้ยเนื้อเนื้อนกตูตูได้ขนนกมา วัดเด ขนนกไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งเอาไปทิ้งเลย โอเค